วิธีการแปลงระบบนะครับในระบบประปา เราไม่ควรที่จะใช้อุปกรณ์ประเภทเดียวในการแปลงระบบ เช่น อุปกรณ์ท่อ PB แปลงมาเป็น PVC วิธีการแปลงระบบที่ถูกต้อง เราต้องอาศัยนะครับเกลียวเจอเกลียว ซึ่งในระบบเกลียวประปาจะเป็นเกลียวที่มีมาตรฐานเดียวกัน ตัวอย่างเช่น เราจะแปลงระบบจากท่อ hdpe แปลงเป็น PVC เราจะใช้เกลียวนอกของ hdpe ใส่กับข้อต่อเกลียวในของ PVC ในส่วนของการขันเกลียวตัวนี้เราต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันรั่ว ตัวอย่างต่อมานะครับจาก PB นะเป็น PVC เราก็ต่อลักษณะเช่นเดียวกันนะครับก็คือเกลียวเจอเกลียวขันประกบกัน ด้านนี้ต่อเป็น PB อีกด้านนี้ต่อเป็น PVC ตัวอย่างสุดท้ายแปลงระบบจากท่อ PB มาเป็นท่อ hdpe ก็เหมือนกันก็คือใช้ระบบเกลียวเจอเกลียวลักษณะนี้นะครับผม